คำเตือนรายการนี้ไม่เหมาะสำหรับ <coughs> คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่หมักหมมฮะโอ้ยคำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำหยาบคาย และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีฮะ18 ปี เอาอีกแกมึงเปลี่ยนเลยนะคำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 1 ปี 2 เดือน 18 วันกับอีก 12 ชั่วโมง นะแจ๊ใครเขียนสคริปต์วะเนี่ยฮะไม่คิดเลยไงวะว่ามันจะเสียเวลาคนดูขนาดไหนเนี่ย intro นะเว้ย ไม่ใช่อะไร
กูเขียนให้มึง มึงก็อ่านไปสิ กูจ้างมึงนะเว้ย ไม่ใช่ให้มาฟรีๆ
อ๋อครับครับครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้มะเขือเอ้ย ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
รับฝาก
หัวใจ
หัวใจ เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับหน้าเว็บของ SIMSIMI นะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำการเข้าเว็บของ simsimi.com นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถแบบ ไม่ใช่หรอกมันเป็นเว็บที่สามารถ ทำแบบเป็นการคุยอะไรก็ได้อะได้ข่าวว่ามันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ผมก็อยากลองมา แบบแชร์ประสบการณ์การเล่นบ้างนะครับพอได้ข่าวว่ามันมีคำหยาบคายอะไรและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับ มีเพียบเลย เราก็ได้เวลานะครับ ก็ เขาทักมาครับ สวัสดี ถ้างั้นเราก็ สวี เอาลืมเปลี่ยนภาษา โทษโทษ สวี ดัด แปลว่าสวัสดี <laughs> มึงรู้ดีด้วย ถ้างั้นก็ โอเค ถามมันครับว่ารู้ได้ไง เปรมประชาบอก ใครเปรมประชา เปรมประชาใครวะ ใคร คือ เปรม ประชาอ่ะ ใครคือเปรมประชา คู่ใหญ่ คู่ใหญ่ รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไง ครับ รู้ได้ไงอ่ะ เรื่องของกูอย่าสารแหน่ อิด อิดอก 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 เอา มึงสิ <laughs> มึงสิดอก โอ้ มึงสิดอก อย่างนี้ดีกว่า มะเขือเลย มะเขือคุณเดียวมะเขือเหอะ ดอง <laughs> มะเขือดอง อีกนานไหมครับ อะไรดอง อะไรดอง เด็กครับ อะไรดองอ่ะ ไม่ต้องใส่ อะไรไม่อะไรไม่ต้องใส่ อะไร คือ ไม่ต้องใส่ อะไรคือไม่ต้องใส่ครับ เค เค เขาขอโทษนะตัวเอง อย่าโกรธเขานะ เอ้า what the fuck อะไรมึงเนี่ย กูถามมึง อะไรคือไม่ต้องใส่ โอ้ อะไรอ๋อ เก็ตแล้ว เก็ตแล้วครับ แล้วโฆษณาตรงนี้ปิดไปได้ปะครับ อ้าว หลุด what ถ้างั้นออก โอ้ อะไร เอาต้องเริ่มแชทใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ สวัสดี ถ้างั้นเราก็ทักแบบอื่นนะครับ มันทักเรามาก็ เอ้ยโย โย what's up ก็พูดได้อยู่อ่ะ ใครถามเลยครับ ใครถาม ควายถาม งงอะดิ What the fuck มาด่ากูอีก แล้วมี ถั่วไหม <laughs> และมีถั่ว แล้วมีถั่วไหม เฮ้ย บอกว่าไม่มีก็ไม่มีดิ ถามอีกครั้งจะเอาปืนละ โอเค แล้ว มี ปืนไหม <laughs> แล้วมีปืนไหม เอาหลุดเลย สสสส อ๋อ เสริมสุขภาพ สุขภาพ เอาสุขภาพเขียนไงวะ สุขภาพ เสริมสุขภาพสัตว์ชะ ถามน้ำ จี้ประเด็นกูเลย น้ำพี่คุณดิ น้ำ พี่คุณดิครับ น้ำพี่คุณดิครับ อิส ถ้างั้นเราต้องด่าไปครับ อิดอกครับ อิดอกว่าไงครับ นี่คือการเปิดการด่ากันครั้งยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ โอเค ถ้างั้นเรายุติ พอเฮ้อะ เรื่องของกู มึงจี้ประเด็นกูใช่ไหมได้ได้ได้ เรื่องของกูใช่ไหม ยาราไน ยาราไนกา ต่อไป ใช่ ฮะ ฮะ นายชอบ ยาราไนก้า ก้าเหรอ ไปครับ รักเพียวฮะรักเพียว รักเพียวเรียวพักเหรอ What the fuck คืออะไร เอาตรงนี้เน็ตหลุดแล้ว เอิ่มถ้างั้น เราก็วางได้ไหม ไม่ได้ครับ นายชอบ ยาราไนก้า หรือ เอาลืมเปลี่ยนภาษา โอ้ เครียดเลย โอเค ถ้างั้นไม่ เอาโอเค นายชอบยาเอา ราไน ก้าหรือ เอาก็ผิด อย่าไปอย่าไป อีอาเบะอี อาเบะ เกย์ นายเป็นเกย์เหรอ นายเป็น เกย์หรือ หรอดีกว่าอะ นายเป็นเกย์เหรอ บ้าไม่ใช่สักหน่อยเขาสุภาพบุรุษบริเวณประตูหลัง อย่าตุยกู อย่ามาตุย อย่ามาตุยตู้ ไม่ได้ตีกลัวเจ็บ อย่า ยาราไน เอายาราไนก็ What ถ้างั้นต่อครับยาราไนก็ ยาราไน มีตอบสวน ถ้างั้นมันถึงเวลาแล้วครับ อีไก่ อีไก่ แม่ แม่มึงไง แม่มึงไง แม่กูสวย ใครถาม ใครถามครับใครถาม เราเอา แล้วใจคือตอบยังไงฮะ ยาราไน กา กูอยากเอา โอ้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่นะอย่ามาขอกันดีๆเลยเหรอ เอาไปทำไรเอาไปทำไรหรอ มึงอย่า มาตุย ตุยเขียนไงวะตุย ตุยอ้าวฝนตกแน่เลย กูนะ มึงอย่ามาตุย กลัวมึงร้องไหม กูจะหนี กูจะหนีมึงแล้วนะ กูกลัวมึงมากกว่าดีกว่าเออมึง มากกว่าอีกอ่ะ ไปแต่กูเกลียดมึงที่สุดแต่กูเกลียดมึงมากกว่า อ่ะ กูเกลียด มึงมากกว่าอีกเออ กูรักมึงมากกว่าแต่กูเกลียดมึงมากกว่า เกลียด กว่าเยอะเลยอ่ะแต่กูเกลียดมึงมากกว่าเยอะอ่ะ แต่กูเกลียดมึงที่สุด กูเกลียด มึงเข้าขั้นจักรวาลเออ เข้าขั้น จักรวาลอ่ะ แต่กูเกลียดมึงเข้าขั้นจักรวาลเลยอ่ะขนส่ง มึงไม่ใช่พ่อกูสั่งหาแม่มึงเหรอซะ แม่เออแม่ แม่แม่ แม่อยู่ไหนครับ แม่อยู่ไหน ครับ ข้างหลังเราเอง งั้น ไอ สลัดผัก ดอม ดอม ดอมไม้ดอ ดอม ดอมไม้ ฝรั่งเลยอะ ฝรั่ง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถั่วต้มจ้า What the fuck มึงเป็นฝรั่งหรือ มึงเป็น ฝรั่ง หรือ ไป เป็นดอย <laughs> เป็นดอย ดอยอะไร ดอยญี่ปุ่นนะ ดอย อะไร ดอย ญี่ปุ่น หรือหนังภาษา อังกฤษไม่ใช่ A B C แต่เป็น X <laughs> ดอย อะไรเนี่ย โอเคครับ จบกันทีเถอะ ถ้างั้นเราส่งอะไรไปได้เนี่ย เอา ว่า มีเกมด้วยเว้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ไปละ บาย
คำว่ารักของฉันที่เธอไม่รับมันไป อย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใคร ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป